ห้าวิธีเช็คง่ายๆนะคะ ว่าเขาคนนั้นกำลังมีใจให้เราอยู่ไหมจ๊ะ เราจะได้ไม่ต้องมโนคิดไปเองนะคะว่า เอ๊ะ อะไรยังไงนะคะ ถ้าอยากรู้ว่ามีวิธีไหนบ้าง ไปดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ พี่หมอไอซ์ icediry นะคะ เป็นหมอดูจ้า แต่ว่าคลิปนี้นะคะจะมาทำคลิปบอกกับทุกๆคนที่ดูคลิปนี้ค่ะ ว่าเรามาเช็คกันง่ายๆเลยนะคะ ว่าคนที่เราเนี่ยคุยอยู่หรือคนที่เราเนี่ยแอบเล็งๆไว้อยู่นะคะ ว่าเขาเนี่ยกำลังมีใจให้เราหรือเปล่านะคะ เพราะบางทีเราก็ไม่ได้อยากแบบว่ามโนทิพย์ไปเองอะว่า เอ๊ะ อะไรยังไงนะคะ เพราะว่าพี่หมอไอซ์จะมาบอก ห้า วิธี และเราก็มานับดูว่าสามในห้าเนี้ยเขามีโอกาสที่จะมีความเป็นไปได้ที่เขาจะให้ใจกับเรามากน้อยแค่ไหนนะจ๊ะ ถ้าอยากรู้ว่ามีวิธีอะไรบ้างไปดูกันเลยจ้า วิธีแรกหรือ step ที่หนึ่งในการเช็คนะคะ เราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมีเขาเนี่ยกำลังแอบมองเราอยู่ตลอดเวลานะคะ แบบที่เราเฮ้ยไม่ได้มโนไปเองนะคะ วิธีเช็คง่ายๆเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนทำอะไรหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ย มันจะมีความรู้สึกว่ามีสายตาของเขาเนี่ยกำลังจับจ้องมาที่ตัวเราอยู่นะคะ อารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยเขาอะก็จะเป็น feel ที่แบบว่าอยากรู้ว่าเราแบบทำอะไรอยู่หรือแบบว่าเผลอๆมองเราอะไรแบบเนี้ยแบบไม่รู้ตัวอะไรแบบเนี้ยเพราะเขาก็ อยากที่จะเข้ามาทำความรู้จักเรา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี มันก็เลยต้องเริ่มด้วยการแบบว่าใช้สายตาเนี่ยมองเราไปก่อนค่ะ มองจนกว่าเราจะรู้สึกตัวว่าเฮ้ยเขาอะแอบจ้องมองเราอยู่อะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นแบบว่าอย่างเช่นน้องๆบางคนถ้าเรียนอยู่ ถ้าเป็นเพื่อนในห้องเรียนเขาก็อาจจะแบบว่านั่งคนละโต๊ะใช่ไหมแต่ก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยระหว่างเรานั่งเรียนทำไมเหมือนมีสายตาใครบางคนกำลังมองเราอยู่อะไรแบบนี้ หรือแบบว่าถ้าใครทำงานอยู่แล้วหรือไปเจอเพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้นะคะ คนที่เขาชอบเราน่ะเขาจะพยายามแบบว่าอยากทำความรู้จักเรา แต่อย่างที่พี่หมอไอบอกว่าเขาจะเริ่มด้วยสายตาที่มามองเราก่อนนะจ๊ะ step ที่สองในการเช็คนะคะก็คือเขาพยายามที่จะเข้าหาเรานะคะ การเข้าหาเราแบบนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะใช้วิธีไหนในการแบบว่าทำความรู้จักเราให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ บางคนนะอาจจะไม่ได้รู้จักกันมาก่อน แต่เขาเฮ้ย มองเราแล้วรู้สึกว่าตรงสเปคถูกใจอะไรแบบเนี้ยเขาก็อาจจะพยายามเสาะหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวเราอาจจะเจอแบบว่าเฮ้ยจากทางโซเชียลต่างๆอะไรแบบเนี้ยว่าเราเล่น ไอ จี ไหม Facebook ไหมนะคะ แล้วก็ลองทักเรามาทักแชทมาประมาณนี้ หรือบางคนแบบว่าพอจะรู้จักเพื่อนของเราอีกที แล้วเขาก็แบบว่าเฮ้ยนั่นก็ลองเข้าทางเพื่อนดูอะไรแบบเนี้ยเผื่อที่ว่าจะมีโอกาสได้คุยกับเรามากขึ้นนะคะ ก็คือไม่ว่าจะทางไหนที่เขาแบบว่าจะพยายามมาหาเราอ่ะ เขาจะต้องแบบว่าหืม เสาะหาวิธีในการเข้าหาเราให้ได้ โดยที่เราเนี่ยอยู่เฉยๆสวยๆหล่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเขาเนี่ยจะเข้ามาหาเราเองนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าในสมัยนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่า หา ไอ ดี LINE เราเพื่อที่ว่าแบบว่าเอ้ยจะได้แบบทักแชทมาคุยกรุบๆอะไรแบบนี้ เขาก็จะเวลาคนที่เขาจะเริ่มทำความรู้จักกันนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าส่งสติกเกอร์มาก่อนหรือดีครับ หรือแบบว่าส่อง ไอ จี Story เรานะคะ แล้วก็ทำเป็นแบบว่ากดอีโมจิแสดงความรู้สึกอะไรแบบนี้ให้กับเราเข้ามานะคะ เพราะอยากจะบอกว่า step แรกเนี่ย การที่เขาแอบมองเราเนี่ย มันไม่ได้มีแค่แบบว่าสายตาอย่างเดียวนะคะ ถ้าเขาอะส่อง ไอ จี Story Facebook Story เราบ่อยๆเนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาแบบว่าอยากทำความรู้จักเรา ยิ่งถ้าเขาอะขยับเข้ามาในการแบบว่าทักแชทหรือพยายามเข้าหาเรามาแบบพูดคุยกับเราอะก็เป็นอีกหนึ่ง step ที่จะช่วยยกระดับความรู้สึกที่เขาอะมีให้เรามากขึ้นนั่นเองจ้า step ที่สามนะคะ นั่นก็คือการที่เขาเนี่ยพยายามเข้าหาเราแล้วใช่ไหม ก็พยายามชวนคุยกับเราค่ะ ชวนคุยในที่นี้คือเขาจะพยายามหาเรื่องคุยกับเราเรื่อยๆนะคะ ทำให้เราและเขารู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมคุยกันถูกคอจัง ไม่มีความแบบ dead air ใดๆเกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเผลอๆนะ คุยกันไปคุยกันมายาวยันเช้าข้ามไปอีกวันเลยนะคะ หืม มันคุยกันถูกคอกันซะจริงๆนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะความรู้สึกของเขานะคะ ก็คือเขาอ่ะอยากใช้เวลาอยู่กับเราให้มากที่สุดนะคะ มันก็เลยเป็น feel แบบว่าเวลาคนที่เขาอะจีบกันใหม่ๆอะไรแบบเนี้ย จะแบบว่านอนดึกขอบตาค้ำกันซะเหลือเกินนะคะ ก็มัวแต่คุยกันดึกบางทีก็คุยยันเช้าเลยนะคะ กว่าจะบอกฝันดีได้นะคะ บางคนเนี่ยผลัดกันบอกแล้วบอกอีก โอ้โห ไม่ต้องนอนกันสักทีนะคะ ก็คืออยากจะบอกว่าคือช่วงเวลาแบบ in love ช่วงจีบกันอะถ้าเขาสนใจเราจริงๆอะเขาจะแบบว่าไม่ตัดบทสนทนานะ จะไม่แบบว่าโอเคเดี๋ยวไปอาบน้ำแป๊บนะคะ แต่หายไปอาบน้ำสองปี ซึ่งไม่รู้ว่าไปอาบน้ำหรือไปเปิดคอนเสิร์ตในห้องน้ำนะคะ หายไปขนาดนั้นนะคะ ก็นั่นแหละก็ต้องดูๆกันไปนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับเราด้วยนะคะว่าคนที่เขาอะเข้ามาคุยกับเราเนี่ย เฮ้ยมันถูกคอและถูกใจเราจริงๆหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่แบบว่าถ้าคุยกันไปแล้วมันรู้สึกแบบเบื่อๆเซ็งๆอะ ก็อาจจะเป็นเราก็ได้ที่ไม่ได้ถูกใจเขานะคะ แต่ว่าถ้าฝั่งเขาอะคุยกับเราแล้วแบบว่าเหมือนเราอะจะต้องเป็นฝ่ายที่พยายามชวนเขาคุยก่อนอะ มันจะกลายเป็นว่า เราอาจจะคิดไปเองก็ได้ว่าเขามีใจนะคะ คือถ้าใน step เนี้ยก็คือต้องเป็นแบบว่าเฮ้ยเขาและเราพยายามต่างคนต่างคุยด้วยกันไม่ dead air อะไรแบบนี้นะคะ ถ้ามีแต่เราอะคุยอยู่คนเดียว เอาแต่ถามเขาอยู่คนเดียว เขาก็ถามคำตอบคำอะไรแบบเนี้ย บอกเลย โอกาสเป็นศูนย์นะ step ที่สี่ค่ะ นั่นก็คือการที่เขาพยายามอาสาทำอะไรต่างๆเพื่อเรานะคะ เอาง่ายๆก็คือเขาเนี่ยก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรานะคะ เผื่อที่ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะได้ขยับกันมากขึ้นนะคะ เอาง่ายๆเลยอาสาทำอะไรต่างๆเพื่อเรานะคะ อาจจะคิดไม่ออกเนาะ แต่พี่หมอไอซ์จะบอกเป็นตัวอย่างให้นะคะ อย่างเช่นแบบว่า เฮ้ย ถ้าเราแบบว่ามีเหตุจะต้องตื่นเช้าอะไรแบบนี้ อย่างเช่นจะต้องไปสอบแต่เช้าหรือจะต้องแบบรีบไปทำงานแต่เช้ามันเป็นวันสำคัญต่างๆเนี่ยแต่ก็แบบว่าเอ้ยพูดคุยกับเขาเนี่ยพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้านะคืนนี้อาจจะแบบว่าคุยกันดึกไม่ได้นะเขาก็เลยอาจจะอาสาบอกว่าเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเป็นนาฬิกาปลุกให้เธอนะคะก็คือโทรมาปลุกเราอะไรแบบนี้เพื่อให้เราเนี่ยจะได้ยินเสียง morning เขาตอนเช้านั่นเองค่ะหรือบางอย่างที่เขาอยากจะอาสาช่วยเราคือการอาสาเนี่ยมันแปลในในด้วยว่าเขาอะก็กำลังเป็นห่วงเราอยู่ด้วยนะอย่างเช่นแบบว่าเฮ้ยทำไมแบบการบ้านหรืองานตรงเนี้ยมันแบบทำเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจสักทีนะคะหรือเราไม่ถนัดเองอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะพยายามแบบว่าเฮ้ยเข้ามาช่วยเหลือเราอาจจะมาติวอาจจะมาช่วยงานหรือจะมาแบบว่าทำอะไรก็ได้ให้สิ่งที่เราเนี่ยเป็นอุปสรรคอยู่นะตอนนั้นน่ะให้มันราบรื่นมากขึ้นจากการแบบว่าความช่วยเหลือของเขานั่นเองนะเออแบบประมาณว่าสมมุตินะเฮ้ยตรงเนี้ยมันไม่ค่อยเข้าใจเลยเฮ้ยเราพอได้วิชานี้มาเดี๋ยวเราจัดให้อ๋องานนี้เราถนัดอยู่พอดีเลยเดี๋ยวเราช่วยให้ประมาณนี้นะจ๊ะนั่นแหละแล้วก็เราก็ลองไปดูๆนะคะว่าเขาเนี่ยเริ่มอาสาหรือแสดงความเป็นห่วงเราอะไรต่างๆเข้ามาแล้วหรือเปล่านะลองไปเช็คดูนะ step สุดท้ายก็คือ step ที่ห้านะคะบอกเลยว่าถ้าใครมีครบจนถึง step นี้นะคะฟันธงได้เลยนะคะว่าเขาเนี่ยมีใจให้เราล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่าถ้าเขาเริ่มที่จะชวนเราไปเดทหรือเอาง่ายๆคือแบบว่าถ้าปกติเราแบบมักจะกินข้าวกับเพื่อนและอาจจะมีเขาอยู่อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแต่เขารู้สึกว่าเฮ้ยอยากไปแบบไปกินข้าวกันสองคนอาจจะออกปากชวนเราแบบว่าเฮ้ยไปกินข้าวกันไหมหรือไปชวนไปดูหนังชวนแบบไปเที่ยวไปเดทอะไรประมาณนี้นะคะก็อยากจะบอกว่านั่นแหละเขาอะอยากเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราอยากที่จะขยับความสัมพันธ์กับเรามากขึ้นเอาง่ายๆคือเขาอยากรู้จักเรามากขึ้นกว่านี้นะคะจากสี่ step มาที่ก็รู้จักเราในระดับหนึ่งแล้วแต่อยากแบบว่าเฮ้ยอยากมี moment ดีๆร่วมกันกับเรานะคะเขาก็จะเริ่มเอ่ยปากชวนอะไรแบบเนี้ยที่ได้ทำอะไรร่วมกันสองต่อสองนั่นเองนะจ๊ะก็จะเป็น moment ที่แบบว่าโอ๊ยช่วงจีบช่วงนั้นน่ะก็แบบจะหวานแหวว สุดๆไปเลยนะคะ และนี่ก็คือ ห้า สเต็ปเช็คดูนะคะว่าเขานั้นมีใจให้เราหรือเปล่านะคะ ก็ต้องมาดูกันว่าถ้าเรามี สาม ใน ห้า ข้อนี้นะคะ ก็มีความเป็นไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะว่าเขาเนี่ยจะมีใจให้เรานะคะ แต่ถ้ามีครบทั้ง ห้า ข้อนะคะ บอกเลยว่าชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เขานั้นมีใจให้เราแล้วนะจ๊ะ แต่ถ้าเออพี่หมอไอคะ มีแค่หนึ่งข้อหรือสองข้อเองค่ะ มันยังไงคะ ก็ ก็อาจจะเป็นเราที่ต้องมโนต่อไปนะจ๊ะ และทิ้งท้ายของคลิปนี้นะคะ ด้วยดวงตามวันเกิดค่ะ เรามาเช็คกันหน่อยนะคะว่าคนเกิดวันไหนในช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่เขาคนนั้นที่เราเนี่ยกำลังคุยอยู่นะคะ เขาอาจจะมีใจให้เราอยู่นะ และนั่นก็คือคนที่เกิดทั้ง สี่ วันนี้นะคะ บอกเลยว่ามีโอกาสที่คนทั้ง สี่ วันนี้จะมีความเป็นไปได้ ที่เขาหรือคนที่เราคุยอยู่เนี่ยเขาจะไม่เทเรานะคะ เขาจะเริ่มมีใจมีความรู้สึกดีๆให้กับเรานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องลุ้นอีกทีนะคะ เพราะว่าการดูดวงแบบนี้ของพี่หมอไอซ์เป็นการดูดวงคร่าวๆนะคะ แต่ถ้าอยากเอาให้เป๊ะจริงๆนะคะ ก็ต้องดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือจะลองไปเช็คจาก ห้า สเต็ปอันแรกที่พี่หมอไอซ์บอกก่อนนะคะว่า เอ๊ะ อะไรยังไงดีนะคะ นั่นแหละจ้า ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามคลิปนี้ของพี่หมอไอซ์นะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องของการต้องกดติดตามกด subscribe กดทุกอย่างนะคะ ของพี่หมอไอซ์จะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะคะ บอกเลยว่าคลิปหน้าคือเป็นวิธีที่เด็ดดวงมากๆเลยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า